เดี๋ยวให้เพิ่นปาดแอปเปิลให้เด้อ แอปเปิลครึ่งลูก แล้วก็นมเปรี้ยวขวดหนึ่งนะครับ ได้ครับ ผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องเอาเด้ เอาอาหารเด้อ พากันกินข้าว เดี๋ยวเฮาสิเดินทางไกล 8 โมงครึ่ง บ่ให้ใช้หลอดครับ เฮาเปิดกินเอา คันมีหลอดมันมีขยะหลาย ครับ ลูกหลานก็กินข้าวอยู่วัดนะครับ นี่ล่ะบรรยากาศวัดบ้านนอกเฮายามวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ อาหารที่มาวัด นอกจากได้เลี้ยงพระแล้วนะครับ ก็เลี้ยงลูกหลาน ชาวบ้านกินข้าวนำกัน เอาเด้อ มาเลย น้ำหวานก็เอาเด้อ มา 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 ดีมาก แอปเปิ้ลคนละครึ่ง แล้วก็อันนมเปรี้ยวคนละขวด อันขยับถุงนมเปรี้ยวไปเนี่ย เอาเด้อ เอาเด้อ แบ่งกันกิน ครับ แอปเปิ้ลครึ่งหนึ่ง นมเปรี้ยวขวดหนึ่ง ปาดเบิดเด้อ แอปเปิ้ลให้พวกผู้ใหญ่นำ ครับ กินนำกัน เอา มาเด้อ พวกแม่ใหญ่เด้อบัด พวกคุณยาย พวกคุณแม่มาเอา นายโยเจ้าล้างบาตรเด้อ กิน กินแล้ว บอกเราติเหรอ ได้ ได้ เอาสลัดใส่ถุงไว้ให้อาจารย์เนี่ย เอาผักสลัดใส่ถุงไว้เนี่ยเด้อ แม่น แบ่งกันกิน ซอยกันเก็บกันกิน เอาปันกันเด้อ ผู้ใหญ่ก็เอาได้เด้อ บักแอปเปิ้ลน่ะ อันพวกผู้ใหญ่เอาแน่ เอาคนละเปียงหย่ำไปนำทางก็ได้ แบ่งกันกิน เด็กๆ พากันกินนม กินข้าวเด้อ